สวัสดีค่ะ ไปเดทฝรั่งนะคะ มีคำถามเยอะแยะเลย ไม่ได้ถามตรงถึงโบหรอก คนที่ถามตรงที่คุยกับโบเนี่ยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ไม่ได้มีประสบการณ์ในการไปเจอกับฝรั่ง บางคนเพิ่งจะเริ่มหานะคะ ถึงแม้ว่าเคยมีสามีฝรั่งมาแล้ว และสามีเสียชีวิตก็ตาม เพราะว่าตอนที่มีสามีเนี่ยเป็นเด็กมากๆ อายุ 20 กว่าสามีเป็นผู้ใหญ่ สามีจัดการให้ทุกอย่างในชีวิตเลย และก็เป็นโชคดีนะคะ สามีฝรั่งคนแรกเป็นคนดีมาก ดูแลจัดการดีมากนะคะ เรื่องนี้เอาไว้เล่าให้ครั้งต่อไป <laughs> คำถามนะคะ ที่เจอมาเนี่ยบอกว่าผู้ชายอ่ะบอกว่าไม่ว่างเลย คนที่ถูกถามเขาก็ให้คำตอบไปแหละ แล้วก็ไปฟังเขาก็ให้คำตอบเหมือนกับที่โอ๊ตแนะนำนี่แหละ คนไม่ว่างเขาเข้ามาหาแฟนทางออนไลน์ แล้วก็คุยกับเรา แล้วเขาก็ไม่มีเวลาคุยกับเรา เราไม่สนใจคนที่จัดเวลาไม่ได้นะคะ ทุกคนนั่นแหละ มีงานมีการทำมีภารกิจในชีวิตเยอะไปหมดเลยค่ะ เมื่อต้องการหาคู่ชีวิตแล้วก็หาในออนไลน์ แล้วจัดเวลาให้กับคนที่คุยเพื่อทำความรู้จักกันไม่ได้ เราไม่ต้องพยายามไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะโบ๊ทแนะนำทุกคนนะคะที่ฟังโบ๊ทเนี่ย คุณจะเชื่อไม่เชื่อจะไปทำหรือไม่ทำเรื่องของคุณเลยนะคะ ให้คุยหลายคนอย่าคุยคนเดียวนะคะ การคุยหลายคนไม่ได้บอกว่าเราเป็นคนเจ้าชู้ หรือเราเป็นคนไม่ดีไม่ใช่นะคะ คุยแปลว่ายังไม่ได้ตกลงมีความสัมพันธ์จะคบกับใคร คุยเท่ากับว่าทำความรู้จักพิจารณา แล้วก็เลือกคนที่เราพอใจนะคะ ตัวเราเองเหมือนกันโบ๊ทก็บอกไปกับทุกคนที่ปรึกษานะคะ คุณมีความตั้งใจแค่ไหนที่อยากจะมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นแฟนเนี่ยนะ คุณจะแต่งงานเป็นสามีภรรยาหรือเปล่าอันนั้นก็เรื่องของคุณ หลังจากที่คุณได้คบหารู้จักกันเป็นแฟนกันเจอกันตัวจริงๆ ได้ทำความรู้จักสนิทสนมใช้ชีวิตร่วมกันบ้างในบางโอกาสที่มีนะคะ ก็จะแต่งงานหรือไม่แต่งงานก็แล้วแต่นะคะ คุณมีความตั้งใจแน่วแน่ว่าฉันจะต้องมีแฟน แล้วฉันก็หาออนไลน์ ตัวคุณเองก็ต้องมีเวลา การมีเวลาคือจัดเวลาจากชีวิตคุณที่คุณทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนี่แหละ คุณต้องจัดเวลาเข้ามาในออนไลน์ มาดูว่ามีคนทักไหม มาดูว่าเราชอบสนใจใครไหมนะคะ โดยเฉพาะคนที่ใช้เว็บเสียตังค์ คุณก็ต้องใช้คุ้มนะ เว็บเสียตังค์เนี่ยโบ๊ทฟังมาโบ๊ทไม่เคยใช้หรอก เพราะว่าโบ๊ทก็ไม่มีประสบการณ์ในการใช้เว็บเสียเงินนะคะโบ๊ทเข้าไปดู เห็นในเว็บเนี่ยจะมีให้เลือกนะคะ ระยะเวลา 3 เดือน 6 เดือน ตลอดชีพว่าไป ก็แล้วแต่ว่าเว็บแต่ละเว็บที่คุณใช้เขามีแพ็กเกจ <laughs> ผมกำลังนึกว่าเป็นแพ็กเกจหรือเป็นโปรโมชั่น <laughs> เขาจะมีแพ็กเกจอะไรให้คุณเลือกบ้าง ก็คือมีตัวเลือกนั่นเองมี choice นะคะ <laughs> คุณก็จ่ายไป เมื่อคุณจ่ายไปแล้วเนี่ย คุณก็ต้องใช้ตรงนั้นเนี่ยให้คุ้มกับเงินที่จ่ายสิ คุณก็ต้องเข้าในเว็บให้บ่อยนะคะ บ่อยแค่ไหน คุณก็จัดเวลาของคุณเอาเอง เพราะว่าแต่ละคนน่ะมีภารกิจในชีวิตไม่เหมือนกันหรือเหมือนกันก็ไม่รู้ คุณก็ต้องจัดให้ได้นะคะ ถ้าคุณจัดไม่ได้ คุณก็จะเสียเงินไปเปล่าๆ แล้วคุณก็จะไม่ได้เจอใครที่จะพิจารณาในระยะเวลาอันสั้น หลายคนน่ะเข้าไปติดต่อในเว็บกันเป็นปี 2 ปี 3 ปีไม่เจอ ก็เยอะแยะนะคุณ ตรงนั้นโอ๊ตก็บอกไม่ได้หรอกว่าทำไมถึงเนิ่นนาน โอ๊ตไม่รู้หรอกว่าเขาคุยอะไรกันแบบไหน พี่คนหนึ่งนะ โอ๊ตกำลังลุ้นๆเขาอยู่ เขาน่ารัก ทำไมถึงบอกว่าเขาน่ารัก เพราะเขาเชื่อและทำนะคะ ในสิ่งที่โอ๊ตแนะนำ แล้วเขาก็จะเอาข้อความที่แชทกับผู้ชายเนี่ย ส่งให้โอ๊ตดู ส่งการบ้านค่ะ ตอนแรกโอ๊ตก็เอ๊ะ เขาไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษ ไม่ได้เป็นนักเรียนภาษาอังกฤษ เขาส่งการบ้านอะไรนะ <laughs> ภาษาอังกฤษพี่เขาอะดีนะคะ ดีในแบบที่สื่อสารได้อะเพราะเขามีสามีฝรั่งมาก่อน และสามีฝรั่งเสียชีวิต เขาก็ส่งมาให้ดูว่าเขาแชทแบบนี้ เขามีคำถาม แล้วผู้ชายก็ตอบนะ โอ๊ตบอกแล้วผู้ชายที่ตั้งใจในการหาแฟนเหมือนกัน เขาจะไม่อิดออดต่อคำถามแล้วค่ะ ยกเว้นผู้ชายที่มีทัศนคติ <laughs> มีทัศนคติลบ ลบแบบไหน ลบในแบบของเราที่เราคิด โปรดไปบอกใครไม่ได้หรอกว่าคนนี้ดีคนนี้ไม่ดีคนนี้บวกคนนี้ลบอ่ะ เพราะโบ๊ทไม่ได้รู้ว่าคุณชอบแบบไหน แล้วผู้ชายเขาคิดยังไง โบ๊ทคิดในความรู้สึกและความคิดของตัวเองเท่านั้นนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราคุยกับผู้ชายที่เราจะเลือกเข้ามาในชีวิตเราค่ะ ใครที่ไม่มีเวลา คุณก็ไม่ต้องเสียเวลากับเขานะคะ คนที่ตั้งใจจริงเหมือนเราไง เราก็ตั้งใจจริง เราจะจัดเวลาได้ค่ะ คนที่ตั้งใจจริงเขาก็จะจัดเวลาได้ คุยกันนัดแนะกันสิคุณ ตอนที่โอ๊ตคุยกับแฟนอะคนแรกๆเลยนะ คุยกันได้ทุกวันอะแชททางโทรศัพท์มือถือได้วันละหลายๆครั้งด้วย เขาก็ทำงานโอ๊ตก็ทำงาน เราจัดเวลาค่ะ เรามีเรื่องคุยกันสัพเพเหระเยอะแยะมากมายไปหมดเลย เพราะว่าเราคลิกกันเราสนใจกัน คนที่ไม่ใช่อ่ะไม่ได้ผ่านเข้ามาคุยกับโอ๊ตหรอก คุยไม่ถึงชั่วโมงหรอก คุยแค่ประโยคสองประโยคโอ๊ตก็ไล่แต่เพิดแล้วโอ๊ตไม่รอให้ฝรั่งมาไล่โอ๊ตหรอกนะโอ๊ตไม่ได้มีประสบการณ์ในการถูกฝรั่งไล่ตะเพิด หรือโอ๊ตไม่มีประสบการณ์ในการที่ฝรั่งมาเลือกนะ โอ๊ตเป็นคนเลือกทุกสิ่งอย่างเลย เพราะว่าโอ๊ตอะเชื่อมั่นในตัวเองว่าฉันมีดี แล้วฉันก็เลือกคนที่ฉันชอบเท่านั้น ใครที่ฉันไม่ชอบ ฉันก็ไม่เลือก ฉันไม่อยากคุยด้วยอย่างนี้นะคะ คุณก็เป็นแบบนี้ได้ ถ้าคุณฟังแล้วคุณเห็นด้วยนะ ใครที่ฟังโอ๊ตมาหลายๆวิดีโอเยอะเลยอ่ะ เป็นพันๆเลยเนี่ย คุณไม่ใช่แบบที่โอ๊ตเป็นแล้วคุณ เอ๊ะ ฉันก็อยากเป็นแบบนี้นะ แล้วฉันก็ทำอย่างเงี้ยนะ คุณจะได้รู้เองว่าดีหรือไม่ดีสำหรับตัวคุณนะ ถ้าดีคุณก็ทำต่อไป ถ้าไม่ดีคุณก็ไปหาคนอื่นที่คุณมีความรู้สึกว่าแบบเนี้ยฉันน่าจะโอเคมากกว่าไหม ก็ทำแบบนั้นดู แล้วก็ดูผลที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ คนเราอะเป็นแบบใครใครใครเนี่ย เป็นไปได้ไหมก็ได้ เป็นไปเหมือนเป๊ะไหม ก็อาจจะหรือไม่ได้ ก็อยู่ที่บุคคลทุกอย่างอยู่ที่บุคคลหมดเลยค่ะ คุณพยายามคิดให้ได้อะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวเองนะคะ คิดให้เกิดผลในทางที่ดีอะขอบคุณทุกคนที่มาฟังขอให้โชคดีนะคะ มีสติจัดเวลาแล้วก็เลือกคนที่มีสติและจัดเวลาแล้วก็คุยกับเรานะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ